สวัสดีครับ พบกับเซลล์โหน่งนะครับผม วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับ Isuzu นะครับ D-Max นะครับ Highlander นะครับ ตัวนี้จะเป็น X Series นะครับ4ประตูนะครับ เป็นรุ่นยกสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดลใหม่นะครับผมปี 2022 นะครับผมซึ่ง ก็คันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ X Series นะครับผม ซึ่งตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีแดงนะครับผม กระจังหน้าสีแดงนะครับโลโก้อีซูซุสีแดงแล้วก็สติกเกอร์นะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับทีเด็ดก็จะอยู่ที่ ล้อด้วยนะครับผมก็จะไปเปลี่ยน เป็นล้อแม็กนะครับขอบ 18 นะครับผม ก็ ให้สวยงามขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะครับผมเป็น RTG นะครับผมใบพัดนะครับเลนโซ่นะครับ ก็ ให้เข้ากับลุคของ X Series นะครับผม ซึ่ง X Series นะครับโดดเด่นก็คือจะเป็น สติกเกอร์นะครับผมแล้วก็ ตัดกับสีแดงนะครับผมดำแดงนะครับผมซึ่งตัวนี้เราก็เปลี่ยนแม็กนะครับเปลี่ยนล้อใหม่นะครับผมเป็น ลายใบพัดนะครับผมซึ่งให้มันเข้ากับลุคของ X Series นะครับเป็นตัดขอบสีแดงนะครับผม ข้างหน้าสีแดงแล้วนะครับผมก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับซึ่งจะเป็น ลายแม็กนะครับเป็นสีแดงนะครับผม ก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็ดุดันมากขึ้นนะครับผม ซึ่งด้านหลังนะครับของ X Series เนาะเขาก็จะมี sport bar นะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีตัวสติกเกอร์นะครับ สีแดงดำนะครับ ตัดกับล้อแม็กนะครับ สีแดงดำเหมือนกันนะครับตัวนี้จะ เน้นเป็นโทนแดงนะครับผมตัว ของแถมเนาะฝาครอบดุมนะครับครอบเบรกนะครับให้ดูครอบเบรก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นครอบเบรกสีแดงนะครับ งานสวยๆนะครับสีแดงนะครับ น็อตล้อก็สีแดงนะครับให้มันตัดเข้ากับ ตัว X Series นะครับ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบนะครับพรุ่งนี้นะครับตอนเช้า ก็จะเป็น X Series คัน ที่ขายนะครับคันนี้เลยคันแรกนะครับ คลิปก่อนก็จะเป็นรีวิวนะครับรถมาก็รีวิวนะครับลูกค้าสนใจพร้อมแต่งเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ X Series นะครับ Isuzu นะครับ สีแดงนะครับ คันนี้ก็จะแต่ง ให้มันตัดกับสีดำนะครับพวก ครอบมือจับนะครับแล้วก็ฝาครอบฝาถังนะครับจะเป็นสีดำนะครับปกติจะมีเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ก็จะให้สีดำนะครับ ให้มันตัดกับสีรถนะครับให้มันเข้ากับล้อแม็กนะครับก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ ฟิล์มก็จะเป็นลามิน่าครับคันนี้ บานหน้า60นะครับ รอบข้างตัวนี้ก็จะเป็น80นะครับลูกค้าอยากได้แบบ มืดๆนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับแต่ข้างในสว่างครับ ตัวนี้เป็นลามิน่านะครับรับประกัน7ปีนะครับ อันนี้เป็นงานรอบๆนะครับ มุมนี้ก็สวยครับผม ตัวเขี้ยวสีแดงเนาะให้มันเข้ากับ ล้อนะครับใบพัดขอบแดงด้วยนะครับยิ่งสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายในบ้างนะครับ ภายในก็ X Series นะครับเรารีวิวไปแล้วนะครับคลิปก่อนนะครับ ก็คันนี้ก็จะภายในนะครับก็จะเป็นด้ายแดงนะครับโลโก้สีแดงนะครับเบาะหนังนะครับสีดำนะครับตัดขอบ ก็จะมี เดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงนิดนึงนะครับ เป็นสีแดงนะครับโลโก้ตัว X นะครับเปาะ ปักหัวเบาะเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นเกียร์แมนนวลเนาะหน้าจอขนาด7นิ้วนะครับ คันนี้ก็จะมีแถม กล้องนะครับ บันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับผม สวยงามครับ ด้านหลังนะครับภายในห้องโดยสารด้านหลัง นะครับด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ อันนี้จะเป็นถุงอะไรนะครับผ้าคลุมนะครับแถมให้นะครับ ผ้าคลุมรถนะครับ ตอนที่2นะครับด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับ ช่อง ปรับความแรงพัดลมนะครับช่องปรับทิศทางนะครับจะมีแอร์ตอนที่2ให้นะครับ เย็นทั่วถึงนะครับผม ขออนุญาตปิด นิดนึงนะครับ ก็ รีวิวเฉพาะด้านนอกนะเพราะว่าเราเคยรีวิวด้านในไปแล้วนะครับผมก็ให้ดู ความสวยงามนะครับการตกแต่งของ X Series นะครับว่า อันนี้อาจจะเป็น ความชอบของตัวลูกค้านะครับที่เขาสั่งให้แต่งนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนชอบนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกไลฟ์สไตล์เนาะของลูกค้านะครับว่า ต้องการแบบไหนนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับผมอยากได้ล้อแม็กลายไหนยี่ห้ออะไรแบบนี้ครับ ก็มีบริการจัดทำให้นะครับผม ส่วนคันนี้ก็ลูกค้า สั่งนะครับก็คือชอบเป็นลายสีแดงนะครับให้เข้ากับตัว X Series นะครับ ก็เลยจัดเป็นล้อแม็กนะครับมีขอบแดงนิดหน่อยนะครับผม ก็สวยงามครับผม ลายนี้ก็ กำลังฮิตนะครับคนใส่กันเยอะอยู่นะครับผม แต่พูดถึงว่า เราใส่กับ X Series คันนี้แล้วมันดู แมทมากนะครับผมดูเข้ากันมากนะครับเพราะว่า X Series มันจะมี เน้นสีแดงนะครับมีสีแดงบ้างนะครับ สีประตูนะครับ Highlander นะครับ กับชุดแต่งนะครับติดฟิล์มคิ้วกันสาดเบ้ามือจับสีดำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็รีวิวการ ตกแต่งนะครับล้อแม็กนะครับขอบ18นะครับ ก็ขนาดยางก็ เท่ากับสเปครถโรงงานนะครับก็เป็น26560นะครับผม ก็เพื่อความสวยงามนะครับคันนี้นะครับ ดูดุนะครับหล่อขึ้นนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ รีวิวเฉพาะตัวรถนะครับผมว่าแต่งล้อแม็กนะครับก็ดูดีขึ้นนะครับสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีแต่งรุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้ชมอีกทีนึงนะครับผมหรือว่าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถใหม่นะครับอีซูซุนะครับ ก็สามารถทักนะครับหรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับกับเซลล์โหน่งนะครับอีซูซุเงียบงวนมิลเลอร์สาขาสกลนครนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ